ร้านเครื่องดื่มเล็กๆ หลายร้านพังเพราะมองข้ามเรื่องเล็กๆ ตอนส่งเดลิเวอรี่
ในยุคที่ร้านขายของเหมือนกันกับเรามีเต็มไปหมดการแข่งขันสูงมากลูกค้าจะเลือกเราหรือไม่บางทีก็ขึ้นอยู่กับแค่รีวิวลูกค้าคนหนึ่งอาจเปิดใจลองร้านเราแค่ครั้งเดียวแต่เจอปัญหาเล็กๆอย่างฝาแก้วเปื้อนน้ำหกดูไม่สะอาดเขาก็ไม่กลับมาอีกเลยและไม่ใช่แค่ความรู้สึกเรานะมีสถิติบอกว่ากว่า 70% ของลูกค้าที่ไม่กลับมาซื้อซ้ำเกิดจากอาหารหรือเครื่องดื่มเสียหายระหว่างขนส่งเรื่องแบบนี้เราคุมขนส่งไม่ได้แต่เราคุมฝาแก้วในร้านเราได้วิธีแก้ไม่ยากเลยแค่ใช้สติกเกอร์กันหกจาก easyprint ใช้ปิดฝาแก้วแบบโดมแบบยกดื่มได้หมดด้านในไม่มีส่วนที่มีกาวตรงกลางไม่เปื้อนไม่ปนเปื้อน
สติกเกอร์กันหก Easy Print เป็น BPA free ไม่มีสารก่อมะเร็ง
กาวรอบด้านนอกแน่นมากป้าคว่ำแก้วยังไงก็ไม่หกมีที่ดึงในตัวลูกค้าถอดง่ายไม่รำคาญและมันไม่ใช่แค่กันหกแต่ยังใช้สร้างแบรนด์ได้อีกพิมพ์ชื่อร้านโลโก้ความหวานเมนูหรือแม้แต่ชื่อลูกค้าคำคมน่ารักน่ารักก็ยังได้ถ้าในร้านคุณมีเครื่องพิมพ์ easyprint รุ่น es-9920 แค่แชร์โลโก้เข้าแอปตั้งขนาดกระดาษเลื่อนเซ็นเซอร์ให้ตรงเชื่อมต่อบลูทูธแล้วปริ้นได้เลยไม่ต้องสั่งสติกเกอร์ล็อตใหญ่ไม่ต้องรอพิมพ์แก้ข้อความได้แบบเรียลไทม์ครบจบในร้านเดียว
สติ๊กเกอร์กันหก Easy Print 1 ม้วนมี 500 ดวง ม้วนละ 399 บาท ตกดวงละไม่ถึง 1 บาท
เครื่องพิมพ์เริ่มต้นแค่ 3,390 บาทเท่านั้นอย่ารอให้โดนรีวิว1ดาวแล้วค่อยหาวิธีแก้ถ้าไม่อยากให้ปัญหาเล็กๆทำให้ร้านเสียลูกค้า
ถ้าใครสนใจก็ทักหาแอดมินเลย